ปฏิบัติการ GODJI รับคำท้า Ice Bucket Challenge Thailand ตามที่น้องพอดจังได้ท้ามา จะนำเงินสมทบทุนให้กับศิริราชมูลนิธิ และร่วมกับเงินบริจาคของพนักงานปตท. ก็อตจิขอท้าต่อเพียงโพสต์คลิป Ice Bucket Challenge บน Facebook ของเพื่อนๆเอง อย่าลืมบอกในคลิปด้วยว่ารับคำท้าจากก็อตจิ อย่าลืม #PTT GODJI Sharing ภายใน 24 ชั่วโมง ยอดไลค์และแชร์ของเพื่อนๆ จะถูกนำมาสมทบทุนบริจาคต่อไป ได้เวลา GODJI Ice Bucket Challenge Thailand ทุกการกดไลค์และแชร์วิดีโอคลิปนี้บน Facebook We Love PTT ภายใน 24 ชั่วโมง จะแปลเป็นเงินสมทบทุนเช่นกัน 1 ไลค์เท่ากับ 1 บาท และ 1 แชร์เท่ากับ 3 บาท คุณมีเวลาเพียง 24 ชั่วโมง